พอนะคะ ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆเรามีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคนะคะ ต่างๆ ได้มากมาย หลักๆเลยนะคะ นั่นก็คือโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ แล้วก็โรคหลอดเลือดหัวใจ หรือแม้แต่โรคหลอดเลือดสมองเหล่านี้นะคะ คนที่ได้รับวิตามินจากผักไม่เพียงพอนี่ก็มีผลทำให้เกิดโรคเหล่านี้ได้นะ ซึ่งเป็นโรคที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตเยอะที่สุดด้วยนะคะ โอเคนะคะโรคที่หนึ่งมะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นไงคะทุกคนเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ3ของมะเร็งทั้งหมดเลยนะคะ เรียกว่าคนเป็นกันเยอะทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ ทุกคนสาเหตุที่หลักๆนะคะ ก็มีหลายๆสาเหตุด้วยกันแต่ว่าส่วนใหญ่มักจะมาจากคนที่ชอบกินอาหารที่มีไขมันสูงและไม่ค่อยกินผัก วันนี้ถามว่าเราไปกินหมูกระทะ เราไปกินอะไรคะกินหมูหรือกินผักพิมพ์มาหน่อย <laughs> ส่วนใหญ่เรากินหมูหรือเราไปกินผักคะทุกคนบุฟเฟ่ต่างๆ ถ้าเราไปเนี่ยนะใครไปถึงไปกินผักนี่เพื่อนด่าเลยบ้านก็มีเขามาขนาดนี้มันต้องกินหมูสามชั้นอะไรแบบนี้กินเนื้อ กินหมูคุโรบุตะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเวลาเราไปจริงๆเราไปเลือกกินอะไร เราไปกินหมูไปกินเนื้อสัตว์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้กินผักเลยน้อยมากนะคะทำให้เราเกิดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งลำไส้ได้นะคะ หรือแม้แต่โรคหลอดเลือดหัวใจก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็คนที่ไม่ค่อยได้กินผักกินผลไม้น้อยเนี่ยขาดวิตามินทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยนะคะ อุดตันได้ง่ายจากไขมันนั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ถูกไหมเราคุยกันไปแล้วน่ากลัวสุดๆเลยสำหรับพวกหลอดเลือดนะคะ แล้วก็หลอดเลือดสมองนะหลอดเลือดสมองนี่คือปี๊ดแตกปุ๊บนะคะ ไม่อัมพฤกษ์ก็อัมพาตนะทุกคนเห็นไหมทุกคนหนักๆหน่อยหลายชั่วโมงไม่ได้หาหมอก็คือเสียชีวิตได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ สาเหตุก็ล้วนแล้วแต่มาจากอาหารการกินทั้งนั้นเลยนะคะ คนที่มีปัญหาโรคอ้วนนะคะ ส่วนใหญ่เราจะมีปัญหาในเรื่องของไขมันเกินนะคะ เราไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของวิตามินเกินกันเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะเราจึงต้องนะคะเข้ามาปรับโภชนาการกันใหม่นะคะ ทุกคนสสส หรือว่ากระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยก็บอกว่าวิธีการกินนะไม่รู้ว่ามีใครกินแบบนี้บ้างหรือเปล่านะคะ ก็คือจานหนึ่งจานเนี่ยนะทุกคนครึ่งหนึ่งให้มันเป็นผักกินแต่หมูใช่ไหม <laughs> พี่แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็แบ่งเป็น2ส่วนเป็นข้าวนะคะคาร์โบไฮเดรตแบบ carb ชนิดดีด้วยนะ แล้วก็โปรตีนชนิดดีนะคะ ถ้าใครกินได้แบบนี้นะคะ วันละ3มื้อเราก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้รับ ผักนะคะ ครบ 400 กรัมต่อวัน ถ้าใครกินแบบนี้ได้มีใครกินแบบนี้ไหมมีใครกินแบบนี้ได้บ้างทุกคน มีใครกินแบบนี้ได้ลองพิมพ์มาให้หน่อยค่ะ ว่ากินได้นะคะ ว่าเราทำได้อย่างเงี้ยนะคะ ใครทำแบบนี้ได้บ้างนะ พิมพ์ทำได้มาหน่อยมีไหมมีใครไหมที่ทำได้หนูทำไม่ได้แน่นอน <laughs> นะคะ จริงๆค่ะยอมรับเลยว่าทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ที่เราจะกินผักให้ครบ 400 กรัมต่อวันนะคะ Veggi jelly 2ซองนะคะ เช้าซองเย็นซองจบๆไปนะคะสำหรับผักนะคะ ในปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน นะคะไม่เป็นไรนะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่า Veggi Jelly มีคนทำได้ด้วยนะคะสุขภาพดีพี่จากเกาหลีใช่ไหมวินะคะใครทำได้นะคะทำได้ตลอดไปทุกวันนี้สุขภาพดีแน่นอนนะคะทีนี้นะคะเรามาดูค่ะทำไมนะคะเราถึงทำผลิตภัณฑ์ Veggi Jelly ออกมาในรูปแบบของเจลนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราก็จะ เคยชินกับแบบชงบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นลักษณะแบบเป็นเม็ดเป็นแคปซูลนะคะวันนี้นะคะเขาบอกว่ามีผลสำรวจมานะคะ ช่วงนี้งบน้อยกินแต่ผัก <laughs> ผักริมรั้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะนะคะ เขามีผลสำรวจมานะคะทุกคนว่าอาหารเสริมเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ชอบทานอาหารเสริมเนี่ยเขาอยากให้มาในรูปแบบของเป็นเจลลี่มากถึง 95% ทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ Veggi Jelly จึงตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคนที่นะคะอยากกินอาหารเสริมแล้วก็ไม่รู้จะใช้วิธีไหนดีไม่มีเวลาชงบ้างล่ะนะคะหลายคนก็บอกว่ายุ่งยากนะคะนี่คือสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะอยู่บนรถไฟฟ้ากินได้ไหมกินได้เลยนะคะอยู่บนรถเมล์รถแท็กซี่ก็กินได้อยู่บนวินมอเตอร์ไซค์ยังกินได้เลยเอาดีนะคะฉีกซองบีบเคี้ยวกลืนจบนะคะนี่คือวิธีการที่ง่ายที่สุดที่พวกเราจะได้รับสารอาหารนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครบอกว่าอาหารเสริมกินยากนู่นนี่นั่นนะคะจบปัญหาแล้วนะคะเราทำมาในรูปแบบที่ง่ายสะดวกพกพาได้นะคะแล้วก็กินได้ทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะ Veggi Jelly ของเรานะคะก็ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะมาดูนะคะดูเอาเองเลย <laughs> มีกลุ่มผักใบเขียว17ชนิดนะคะแล้วก็มีกลุ่มผักผลไม้หลากสีมากถึง15ชนิดแล้วมีกลุ่มเห็ดอีก4ชนิดทุกคนนะคะ ผักนี่คือเยอะมากแล้วทุกคนอ่านรายชื่อผักดูนะนี่คือผักที่นิดไม่ชอบกินเลยไม่ว่าจะเป็นขึ้นช่ายผักชีผักโขมคะน้านี่น่าจะไม่ได้กินมาหลายปีมากแล้วนะคะผักพวกนี้เพราะว่าไม่ชอบนะคะ สาหร่ายสไปรูลิน่าหน้าตาเป็นไงยังจำ